ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Lifestyle by Somsa นะคะ จะมา จะมาแนะแนววิธี วิธีอ่าทำให้ทุเรียนนะคะ ถ้าทุเรียนได้มาจากสวนนะคะ ทุเรียนได้มาจากสวน ที่ว่าเราเราไม่ได้ใช้น้ำยาหรืออะไรนะ เขาจะมีอะไรนะไปซุปน้ำยาทำให้สุกเร็วอะค่ะ แต่ทีนี้ซังซ่าอ่าเกิดจากเกิดจากไอเดียของซังซ่าก็คือว่าซังซ่าไปซื้อซื้อทุเรียนดิบอะค่ะ แล้วทีนี้ซังซ่าก็ลืมเอาไว้หลังรถนะคะ เอาไว้หลังรถประมาณสองวันนะคะ ปกติแม่ค้าเขาบอกว่ากว่าจะได้กินก็เป็นอาทิตย์นะคะ นึกภาพออกไหมคะ คือแดด ก็คือแม่ค้าก็ทักบอกว่าอยู่บอกว่าคุณจะได้กินทุเรียนเนี้ยประมาณเกือบหนึ่งอาทิตย์นะคะ ทีนี้ซังซ่าก็เลยลืมไว้ไว้ในรถเพื่อจะเอาลงอะค่ะ พอพอไปไปเจอทุเรียนรถน่ะ เราขี่ไปไปตากแดดหรือไปอะไรมันอบอยู่ในรถความร้อนนะคะ เราบางทีเราจอดในร่มก็จริงแต่ตูดรถอะเราจะออกแดดนะคะ มันก็เลยทำให้ร้อนแล้วก็สุกเร็วนะคะ งั้นมาดูวิธีบ่มทุเรียนที่ว่าไม่ได้ไม่ได้ใส่น้ำยา น้ำยาที่ว่าทำให้สุกเร็วอ่ะ ที่ที่อ่าพวกทำทุเรียนก็คงจะรู้หรอกเพราะว่าช่างซ่าก็เคยเห็นคลิปอยู่เขาซุปน้ำยาก่อนนะคะ แล้วอะไรนะป้ายป้ายอะไรเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้ช่างซ่าจะมาเอาสูตรของช่างซ่านะคะ อันนี้เพิ่งอ่าเพื่อนเพิ่งเอามาให้ได้ได้เมื่อวานเนี้ยค่ะเพิ่งตัดเมื่อวาน แต่ว่าช่างซ่าไม่เกินพรุ่งนี้ คือสองวันนี่ช้าสุดช่างซ่าก็จะสุกแล้วค่ะ แต่ทีนี้ช่างซ่ามาอ่าดูคลิปนะคะ <laughs> เพื่อนเอาทุเรียนมาให้นี่ค่ะเพิ่งตัดมานะคะ เนี่ย นี่นะคะ เพิ่งตัดมา ได้ยินว่างั้นแหละ ว่าเพิ่งตัดมามันใช่ป่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยมันเขาป้ายนี่ยังก็ไม่รู้ เนี่ยค่ะ ดูทุเรียนทั้งซ่าเด้อซังซ่าจะไปนำขึ้นรถค่ะ ประมาณสองวันเนาะ สองวันน่าจะทานได้ปะ นะคะ ทานได้ไหมคะเนี่ย เนี่ยค่ะเอาไปใส่ท้ายรถนะคะแล้วก็ปิดฝาแล้วก็อย่าลืมนะคะประมาณสองวันจะได้กลิ่นแล้วนะคะ เนี่ยเพิ่งเอามาค่ะ เพิ่งเอามา บึ๊บนี่สังซาวันเมื่อวานนี้เข้ามาแล้วสังซาก็เลยลองแกะ แกะเป็นไงมั่ง ยังแข็งโป๊กอยู่ค่ะ นะคะยังแข็งโป๊กอยู่เพราะว่าเขาไม่ได้อะไรนะ เชื่อมน้ำมันให้อะไรเนี่ยเนี่ย นะคะ เอาไว้เอาไว้ในในรถนะคะ เอาไว้ในรถนะคะประมาณสองสองวันก็ได้แล้วค่ะถ้าเราไม่ได้ป้ายยาหรือป้ายอะไรแนะนำให้ไปไว้ท้ายรถนะคะ นะคะ เดี๋ยวช่างชาติจะไปไว้ท้ายรถแล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เอ่อถ้านั่นก็ใส่ถุงถุงร้อนนะคะถุงปิดฝาให้สนิทนะคะ สังซ่าเคยทำ ไม่ใช่เคยทำหรอกค่ะแบบว่าหลง หลงเอาทุเรียนน่ะไปไว้หลังรถประมาณสองวันมาเอาแล้วทีนี้มันก็สุกอะค่ะสังซ่าก็เลยต้องบ่มแบบนี้ ไม่ได้ใส่ถุงนะคะถ้าจะใส่ถุงเพิ่มไปอีกก็ได้ใส่ถุงละมัดปากยิ่งเพิ่มความร้อนไปอีกค่ะแต่นี้สังซ่า สังซ่าชอบจอดรถตากแดดนะคะเพราะมันร้อนแล้วอบอยู่ในรถอยู่แล้วค่ะ นะคะ อย่าลืมทำกันนะคะวิธี อ่า วิธีทำให้ทุเรียนสุกเร็วนะคะโดยที่เราไม่ต้องไป เราไม่ได้ไปไอ เราไม่ได้ไปชุบน้ำยาจากแบบว่าของฝากจากสวนนะคะเรา ของฝากจากสวนเราไม่ไม่ได้ผ่านการชุบน้ำยาหรืออะไรนะเขาเรียก จิ้มน้ำยาให้ให้มันสุกเร็วอะค่ะ ก็ต้องอาศัยแบบนี้เอาค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ see you next to ในคลิปนะคะวิธีทำให้ทุเรียน ทำให้ทุเรียนอ่าไอ้นี่เร็วนะคะเนี่ย ถ้าจะใส่ถุงอีกก็ได้นะคะเนี่ย ดูเนี่ยสังซ่าสังซ่าไว้ เอาไว้หลังรถนี่แหละประมาณถ้าได้กลิ่นมันจะกลิ่นเข้าไปข้างในรถเราเลยค่ะเพราะว่าสังซ่าเคยอันนี้สังซ่าจะไว้ประมาณสองวันนะคะลองดูสองวันเนาะ เนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ